สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยแป้งก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่คาเฟ่มูมินนั่นเองค่ะ ซึ่งmoomin เนี่ยเป็นการ์ตูนสมัยก่อนเลยนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ได้เปิดที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ชั้น 4 ค่ะ อยู่ใกล้ๆชาบูชินะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากมากินก็ลองมาทานได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแป้งจะสั่งเป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไรอะของหวานก่อนนะคะ เพราะว่าครัวเนี่ยเปิด 5 โมงนะคะสำหรับของคาว เดี๋ยวจะมาดูดีกว่าว่าจะกินอะไรดี ก็จะมีตั้งแต่เครปนะคะ ไอติม แล้วก็มี honey toast ด้วยนะ แต่แป้งว่าเราเนี่ยมาลองสั่งเป็นน้ำดูก่อนดีกว่านะคะ เนี่ยพวกนมเย็น เพราะว่าแป้งอ่ะอยากกินพวกสปาเกตตี้แล้วก็แบบพวกข้าวผัดอะไรของเขานะคะ ดูน่ากินมากๆเลย
ค่ะขออนุญาตพาmoomin มาทักทายนะคะ
โอ้ อันนี้มันจะนั่งอยู่กับเราตลอดไหมคะ
จะเวียนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พาเพื่อนใหม่มาด้วยค่ะ
อ๋อจะเปลี่ยนตัวด้วยอ๋อโอเคค่ะ
รบกวนเรียกพนักงานนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยเขามีตัวนี้นะ เหม็นด้วย ไม่เหม็นไม่เหม็นอันนี้ล้อเล่นไม่มีนะคะสวัสดีครับ ผมจะมานั่งกินอาหารกับทุกคนนะครับ
กินที่มากเลยนะเจ้าตัวเนี่ย
ว้าว ตอนนี้นะคะ ก็นมเย็นของแป้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีมัชเมลโล่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ เขาก็ให้หลอดนี้มาเอาไว้ตักกินด้วยนะ นี่ดูสิ อร่อยมากๆ อันนี้กินได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้าฉันแพ้อ่ะ เป็นไรช็อกโกแลต เดี๋ยวลองจุ้มจิ้ม เป็นนมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ มีแบบพวกกลิ่นมัชเมลโล่แล้วก็วิปครีมอะไรอย่างงี้ด้วยดูเข้ากันมากเลยค่ะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ แป้งก็ได้เอาเจ้านี่มาด้วยค่ะ หูฟังสำหรับเกมเมอร์นะคะ แล้วก็เอามาฟังเพลงได้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น PC นะคะ เครื่อง Mac หรือว่า mobile นะคะ PC Xbox One Wii U นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ และที่ สำคัญนะคะ เจ้า HyperX Cloud Revolver ตัวนี้เนี่ย ก็มีวัสดุที่แข็งแรงทนทานมาก ๆ ค่ะและที่โดดเด่นสุด ๆ นะคะ ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเพราะเขามี Memory Foam ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก HyperX นะคะ พร้อมชิ้นส่วนเหมือนหนังคุณภาพระดับพรีเมียมเลยดูสิ แล้วก็ยังมีไมค์นะคะ ที่ถอดแยกแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วย เอาล่ะ ตอนนี้แป้งว่าเดี๋ยวฟังเพลงรอก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะนานดูคนในร้านสิเต็มไปหมดเลย
Ooh. I've kept my heart inside a box, threw away the key. You felt.
หลังจากที่รอมาเนิ่นนานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กับข้าวก็มาสองอย่างแล้วค่ะ นั่นก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าของแป้งนะคะ ที่มีกากหมู เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือเบคอนทอดใช่ไหมเออดูมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ จานมันใหญ่ ๆ แล้วก็จะมีหลุมตรงนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็น คล้ายๆเฟรนช์ฟรายอ่ะแป้งพูดไม่ถูกเหมือนมันฝรั่งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้กันดูก่อนเป็นออเดิร์ฟนะคะ แล้วก็มีซอสให้ dip หลายอย่างเราจะ dip กับนี่ อร่อยมาก มันกรอบแล้วก็ร้อนมาก เหมือนมันฝรั่งบดอะปกติเลยค่ะ แต่ว่า มันจะมีเค็มๆเล็กน้อยตรงบริเวณเปลือกๆ มาลองชิมเจ้านี่ดีกว่า สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ซึ่งคาโบนาร่าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเบคอนนะคะ เวลากินสปาเกตตี้ที่ดีก็ต้องนี่นะคะ ยกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุนกับช้อนเราแบบนี้ หอมมากเลยเนาะ คือจะบอกว่าคาเฟ่ที่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเคยดูที่พี่แป้งรีวิวมานะคะ พวกร้านคาเฟ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีอาหารอะไรมากมาย แต่อันเนี้ยมีทั้งข้าว มีทั้งเส้น อร่อยอ่ะ มันอร่อยแบบบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันแบบสปาเกตตี้คาโบนาร่าปกติอ่ะมันจะเลี่ยนมากเลยใช่ไหมเหมือนกินไปนานๆแล้วเลี่ยน แต่อันเนี้ยเขาทำเหมือนแบบเหมือนนมมันน้อยอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นพวกเบคอน แล้วก็พวกแบบ garlic อ่ะกระเทียมอะค่ะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าของพี่ป๊อปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ กินไหมโมมิน พนักงานไปแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ นั่นก็คือสเต็กไก่พริกไทยดำนะคะ มีซอสเห็ดด้วย นี่นะคะ อันนี้คือซอสเห็ดค่ะ เราก็จะราดลงไปเลย ที่นี่มีอาหารเยอะมากเลยเนาะ อร่อยอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนไก่ย่างห้าดาวอ่ะ ที่แบบว่าอกไก่นิ่มๆ แล้วก็ราดด้วยซ ซอสเผ็ดแล้วจะหอมหอมพริกไทยด้วยนะคะ อร่อยที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยอะพี่ป๊อป ดูสิ ไก่นี่แบบว่าเน้นๆเลยอะ มันถูกทีแล้วถูกที่แล้วมีตัวใหม่มา มาแล้วเพื่อนใหม่
ให้มันกินน้ำหน่อยไหม
ตอนนี้ชื่อทูทิกกี้นะคะทูทิกกี้ลูก เป็นอะไรทำไมหน้าบูดไงเงือก ทูทิกกี้ไงเงือก
ตบ
กินน้ำไหม
ตบหัว
อย่าตก นี่กินอะไรเปล่า นี่ ทูทิกกี้ชอบกินสะระแหน่ค่ะ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าเมื่อกี้ไม่โดนนะ ไม่โดนนะจ๊ะไม่โดน ไม่โดนเนาะโดน เมื่อกี้มันโดน Yo yo what's up yo yo check it out check it out yo จักรจี้จักรจี้จักรจี้แก แกอย่าให้ฉันโกรธนะถ้าฉันโกรธแล้วก็มันจะกลายเป็นยา หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ยังมีร้านขายของที่ระลึกของ moomin อีกด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรให้ช็อปบ้าง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย มันใส่กางเกงน่ารักอะเธอ กางเกงเจเจ
เป็นผ้ากันเปื้อน
อ๋อผ้ากัน กางเกงเจเจ ได้ตุ๊กตามาด้วยค่ะ ก็จะบอกว่าร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่อร่อยมากๆ แล้วก็มีขนมมีข้าวให้เราได้เลือกทานกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยดิ